เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธวัช นุ้ยผอมนะครับ วันนี้เป็น commentator นะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ธิดารัตน์ นาคบุตรนะครับ ที่เป็นผู้ช่วยในการนำเสนอในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอนะครับ ผลงานวิจัยนะครับ ในเรื่องของการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองนกคู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 นะครับ โดยกับผมเอง นายบุญเรือง เกียรตินอกนะครับ นักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ ซึ่งความเป็นมาและความสำคัญนะครับของการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ ผู้วิจัยได้มุ่งเห็นนะครับปัญหาของยาเสพติดนะครับในประเทศไทย ซึ่งได้ศึกษาจากยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ปี 2561 ถึง 2580 นะครับ ที่ระบุว่าปัญหาของยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาตินะครับ แล้วทุกภาคส่วนนะครับก็เห็นความสำคัญโดยเฉพาะนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่เห็นความสำคัญนะครับว่าเยาวชนไทยนะครับ มีความที่จะมุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่าชุมชนหรือว่าหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการเนี่ยมีกลุ่มเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ ทางโรงเรียนนะครับก็เลยมองเห็นความสำคัญนะครับของการจัดทำโครงการนี้นะครับ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้จัดทำนะครับโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะครับ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ โดยผู้วิจัยนะครับ ตัวผมเองได้มองเห็นนะครับว่าการวิจัยในครั้งนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์มากนะครับ ก็ต่อเมื่อมีการประมวลผลนะครับ และใช้รูปแบบในการประเมินนะครับ ผมก็เลยมองเห็นว่ารูปแบบการประเมินของ CPS Model นะครับของ Stubblebium นะครับ เมื่อปี 2007 นะครับ จะมาใช้ในการปรับให้โครงการนี้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนและชุมชนของโรงเรียนบ้านหนองนกคู่นะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ ในครั้งนี้มี 2 ข้อนะครับ 1 ก็เพื่อประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวนะครับ ของโรงเรียนบ้านหนองนกคู่นะครับ 2 เพื่อศึกษานะครับ แนวทางการส่งเสริมการจัดกิจกรรมนะครับ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขครับผม ความสำคัญของการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือผลการดำเนินงานโครงการครับ 2 แนวทางการส่งเสริมการจัดกิจกรรมของโครงการนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงโรงเรียนที่มีบริบทคล้ายคลึงกันนะครับ สามารถนำผลการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาครับ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขครับผม ซึ่งขอบเขตของการวิจัยนะครับ กลุ่มประชากรนะครับ ก็จะมีบุคลากรในโรงเรียนบ้านหนองนกคู่นะครับ ก็คือชุมชนที่เป็นผู้รับบริการนะครับ ก็จะมีผู้บริหารนะครับ มีครู มีนักเรียนนะครับ ชุมชนผู้รับบริการก็จะเป็นผู้ปกครองนะครับ เป็นผู้นำชุมชนนะครับ และก็คณะกรรมการสถานศึกษา ส่วนอันที่ 3 ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิในการสัมภาษณ์ ซึ่งหลังจากที่เราได้ประเมินนะครับ ก็จะไปหาแนวทางในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ขอบเขตของการวิจัยนะครับ ตัวแปรที่จะศึกษานะครับ ก็คือโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองนกคู่นะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือองค์ประกอบนะครับ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งผู้ประเมินนะครับได้ใช้รูปแบบ CBS Model ของ Stubblebium นะครับ ก็จะได้กรอบแนวคิดนะครับในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็คือส่วนแรกก็คือโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองนกคู่นะครับ โดยที่ใช้การประเมินนะครับในรูปแบบของ CBS Model นะครับ ก็คือมีด้านบริบทนะครับ ด้านปัจจัยเบื้องต้น ด้านกระบวนการ และด้านผลผลิตนะครับ ซึ่งด้านผลผลิตนั้นก็จะมีนะครับ ด้านย่อยออกมาอีก 4 ด้าน ก็คือด้านผลกระทบ ด้านประสิทธิผล ด้านความยั่งยืน และก็ความสามารถที่จะถ่ายทอดได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็จะได้แนวทางนะครับ การส่งเสริมการจัดกิจกรรมนะครับ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดของอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองนกคู่ครับ วิธีดำเนินการวิจัยนะครับ ผู้วิจัยได้แบ่งนะครับ ระยะออกเป็น 2 ระยะนะครับ คือระยะที่ 1 ก็คือการประเมินโครงการนะครับ การประเมินโครงการนะครับ ทางผู้วิจัยนะครับได้ประเมินอยู่ 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือประเมินจากบุคลากรในโรงเรียนนะครับ กลุ่มที่ 2 ประเมินจากนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ ส่วนแบบประเมินที่ 3 นะครับ ก็คือประเมินจากคณะกรรมการสถานศึกษา หลังจากนั้นนะครับ หลังจากระยะที่ 1 เสร็จแล้ว ก็จะได้นำข้อคำถามนะครับที่มีค่าเฉลี่ยต่ำนะครับ มาสัมภาษณ์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมของโรงเรียนของโครงการสถานศึกษาสีขาวต่อไปครับ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่ผมได้นำจากสไลด์นี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ มีการประเมินนะครับ วิธีการก็คือบุคลากรในโรงเรียนนะครับ ในการเลือกแบบเจาะจงนะครับ ตัวแปรที่จะศึกษาก็จะมีทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ ก็คือด้านบริบท ด้านปัจจัยเบื้องต้น ด้านกระบวนการ แล้วก็ด้านผลผลิตนะครับ เครื่องมือก็จะเป็นแบบประเมินชุดที่ 1 นะครับ กลุ่มตัวอย่างมีผู้บริหารสถานศึกษา 1 คนนะครับ ครูจำนวน 12 คนนะครับ ส่วนอันที่2นะครับวิธีการนะครับก็คือประเมินจากนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนนะครับ อันนี้ก็เลือกแบบเจาะจงนะครับ ซึ่งประเมินนะครับ โดยเลือกตัวแปรที่จะศึกษามีด้านเดียวนะครับ ก็คือด้านผลผลิต เพราะว่าด้านผลผลิตจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่านักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยได้รับอะไรจากโครงการนี้บ้างนะครับ ก็เป็นแบบประเมินชุดที่ 2 โดยมีกลุ่มตัวอย่างที่เลือกแบบเจาะจงนะครับ ก็มีจำนวนนักเรียน 11 คนนะครับ และผู้ปกครองนักเรียน 11 คนนะครับ วิธีการที่3นะครับก็คือการประเมินนะครับ จากคณะกรรมการสถานศึกษาแบบเลือกแบบเจาะจงเหมือนกันนะครับ แต่ตัวแปรที่จะศึกษามี 2 ด้านนะครับ ก็คือด้านผลผลิตและด้านบริบทนะครับ โดยใช้แบบประเมินชุดที่3นะครับ กลุ่มตัวอย่างของแบบประเมินชุดนี้ก็ครับนั่นก็คือคณะกรรมการสถานศึกษาทั้ง 7 ท่านนะครับ ระยะที่2นะครับก็คือการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมของโครงการนะครับ เครื่องมือก็จะเป็นแบบสัมภาษณ์ครับ กลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิที่ทางผู้วิจัยได้คัดเลือกนะครับ ก็จะมีผู้บริหารสถานศึกษานะครับที่มีผลงานดีเด่นนะครับ เกี่ยวกับโครงการสถานศึกษาสีขาวนะครับจำนวน 2 คน เจ้าหน้าที่อำนวยการนะครับ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในระดับอำเภอนะครับ 1 คนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ อีก 1 คน สุดท้ายก็จะเป็นครูนะครับที่ได้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวนะครับ ที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับผมอีก 1 คนครับ การอภิปรายผลนะครับ การวิจัยในครั้งนี้นะครับ ด้านสูงสุดนะครับในด้านบริบทก็คือวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยมีความชัดเจนนะครับ สามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ ส่วนปัจจัยเบื้องต้นก็คือบุคลากรมีความรู้ ความสามารถมีความเหมาะสมในการปฏิบัติงานนะครับ ส่วนด้านกระบวนการนะครับ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบในการบริหารงานนะครับ และการปฏิบัติอย่างชัดเจน ด้านผลผลิตนะครับ ที่มี4ด้านย่อยแยกออกมานะครับ ด้านผลกระทบก็จะเป็นความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องนะครับของการดำเนินการโครงการ ด้านประสิทธิผลนะครับ โครงการนี้นะครับสามารถที่จะช่วยให้โรงเรียนมีแนวทางนะครับในการปฏิบัติเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนนะครับ ส่วนความยั่งยืนนะครับ ชุมชนที่เป็นเจ้าของชุมชนนะครับ มีส่วนร่วมนะครับในการนำประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้ไปใช้นะครับในชุมชนได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ความสามารถที่จะถ่ายทอดได้นะครับ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองนกคู่นะครับ ก็จะเป็นโครงการที่สามารถใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติดูแลป้องกันยาเสพติดของสถานศึกษาอื่นๆ หรือว่าในชุมชนอื่นๆได้ครับ ซึ่งผลการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีค่าเฉลี่ยด้านที่น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะนำไปสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ หาแนวทางเพื่อให้กระบวนการนะครับ หรือด้านต่างๆนั้นดีขึ้นนะครับ ซึ่งด้านบริบทนั้นทางผู้ให้สัมภาษณ์นะครับ ก็พูดถึงกระบวนการในการมีส่วนร่วมนะครับ ให้ทางทั้งชุมชนโรงเรียนนะครับ ผู้นำชุมชนเนี่ยทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็ร่วมกันวางแผนได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนด้านปัจจัยเบื้องต้นนะครับ ค่าเฉลี่ยในด้านนี้ที่ได้น้อยนะครับ ก็คือความพึงพอใจนะครับ ของสื่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งสื่อการเรียนรู้นะครับ ก็ยังไม่หลากหลายนะครับ ทางผู้ให้สัมภาษณ์นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิก็บอกว่าให้สร้างเครือข่ายการประสานงานจากหน่วยงานอื่น อาจจะเป็นกรมการปกครองหรือเป็นสถานีตำรวจภูธรนะครับ เข้ามาให้ความรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รับสื่อในการได้รับที่หลากหลายนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระนะครับ ในด้านกระบวนการนะครับ ก็จะมีการนิเทศติดตามทั้งภายในและภายนอกนะครับ เพราะว่าค่าเฉลี่ยในด้านนี้ที่น้อยนะครับ ก็คือการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานโครงการนะครับ บางครั้งบางทีอาจจะมีการไม่ได้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างมีหน้าที่อย่างชัดเจนนะครับ ก็เลยทำให้การนิเทศติดตามอาจจะมีผลน้อยลงนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ด้านเฉลี่ยด้านผลผลิตนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนได้รับการแนะแนวนะครับ หรือแนวทางการส่งเสริมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งผลผลิตนะครับ ในด้านผลผลิต ผลสุดท้ายแล้วนะครับ นักเรียนผู้ปกครองชุมชน ได้รับประโยชน์จากโครงการนะครับ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขให้มีความสุขนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขครับผม ข้อเสนอแนะจากการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทางผู้วิจัยเนี่ยได้รายงานผลอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีสารสนเทศสำหรับผู้บริหารในการตัดสินใจนะครับ ในการประเมินโครงการในครั้งนี้ เพื่อที่จะให้โครงการนี้ดำเนินต่อ หรือจะหยุดไว้พอแค่นี้นะครับ ก็ควรมีการนิเทศและติดตามนะครับ ส่วนอันที่ 4 ก็คือควรมีการประชาสัมพันธ์ในหลายรูปแบบ เพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้เข้าถึงนะครับ ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ควรมีการเปรียบเทียบนะครับ ความคิดเห็นต่อโครงการในการดำเนินโครงการนะครับ โดยให้มีการเปรียบเทียบที่หลากหลายมุมมองนะครับ แล้วก็มีการนำปัจจัยนะครับที่มีผลของความสำเร็จในครั้งนี้นะครับนำไปใช้กับสถานศึกษาอื่นได้ด้วยนะครับ อันที่ 3 ก็คือควรมีการวิจัยเพื่อ หาแนวทางนะครับดูแลและป้องกัน โดยการใช้รูปแบบการดำเนินการอื่นนะครับ ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขครับผมกับผมนายบุญเรืองเกียรตินอกนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัฒน์นุ้ยพรนะครับ ได้ให้ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะเรียนเชิญอาจารย์